เรื่องเล่าลี้ลับของผีพายเป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าขานกันมาในบางท้องถิ่นของไทย โดยผีพายเป็นภูตผีที่มีความเชื่อว่ามักจะออกมาในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกและลมแรงผีพายมีลักษณะเด่นคือการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านอาจเป็นเสียงที่เกิดจากผีพายกำลังเดินทางไปตามลมบางครั้งมีการเล่าว่าผีพายจะมากับน้ำท่วม และลมพายุ ผีพายมักไม่ปรากฏตัวในยามกลางวันแต่จะออกมาหากินในช่วงกลางคืน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีลมพัดแรงและชื้นแฉะ อาหารของผีพายไม่ได้เป็นอาหารแบบที่มนุษย์กิน แต่เป็นพลังงาน จากความกลัวของมนุษย์ ผีพายจะปรากฏตัวเพื่อสร้างความหวาดกลัวและดูดซับพลังงานนั้นเป็นอาหาร สถานที่อยู่อาศัยของผีพายมักเป็นพื้นที่ที่ชื้น และมืดเช่นป่าลึก หรือริมแม่น้ำที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่หรือ ในสถานที่ที่เกิดภัยธรรมชาติบ่อยครั้งเช่นน้ำท่วม หรือพายุ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ที่ผีพายสามารถใช้พลังจากธรรมชาติในการเดินทางและซ่อนตัวผีพายมีลักษณะของผีที่พัวพันกับลม และพายุมักปรากฏตัวในช่วงที่มีลมแรงและเสียงหวีดหวิวมันชอบ ปรากฏตัวในเวลากลางคืนและสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านอาจมีรูปร่างผอมสูง และใบหน้าซีดเซียว แต่ไม่มีใครเคยเห็นชัดเจน เพราะมันเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับลม ในอดีตหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้ป่าและแม่น้ำใหญ่ ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ มีวิถีชีวิตเรียบง่ายทำไร่ทำนาไปตามฤดูกาลแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ชาวบ้านทุกคนกลัวกันมานานแสนนานนั่น ก็คือผีพายที่ปรากฏตัวขึ้นในคืนที่ละมอพัดแรง และมีพายุฝนชาวบ้านเล่าขานกันว่าผีพายเป็นภูตผีที่มากับลมมันจะพัดพาภัยพิบัติมาให้บางครั้งก็ทำให้บ้านเรือน เสียหายบ้างก็ทำให้คนในหมู่บ้านเจ็บป่วย และหายตัวไป อย่างลึกลับ ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่พายุโหมกระหน่ำลมพัดเสียงดังหวีดหวิวชายหนุ่มชื่อกล้าผู้มีจิตใจเข้มแข็ง ไม่เชื่อในเรื่องเล่าผีสางของผู้เฒ่าผู้แก่เขานั่งอยู่ที่บ้าน พร้อมกับภรรยาและลูกสาวในคืนนั้นกล้าได้ยินเสียงลมพัดแรงผิดปกติตามด้วยเสียงหวีดหวิวเหมือนมีใครกำลังพัดผ่านไปมาอยู่รอบบ้านเสียงลมที่ปะทะกับหน้าต่างทำให้ครอบครัวของเขาตื่นตกใจ กล้าจึงลุกขึ้นไปเปิดประตูออกไปดูแต่ทันใดนั้น เขาก็เห็นเงาดำๆรูปร่างสูงผอม และเคลื่อนไหวรวดเร็ว ไปกับลมเงานั้น ไม่ใช่คนธรรมดาแต่ดูราวกับเป็นร่างโปร่ง แสงที่มากับสายลมพายุกล้ารู้ทันทีว่า นั่นคือผีพายอย่างที่ชาวบ้านเล่ากัน กล้าตัดสินใจจะตามดูเพื่อพิสูจน์ว่าผีพายมีจริง หรือไม่เขาคว้าไฟฉาย และเดินออกไปในพายุฝ่าความมืดไปยังทางที่เงานั้นเคลื่อนผ่านแต่ไม่ว่ากล้าจะพยายามเพียงใด ก็ไม่สามารถตามเงานั้น ได้ทันเงาดำนั้นหายไปกับลมพายุปล่อยให้เขายืนอยู่ท่ามกลางความมืดและลมที่หมุนพัดอย่างรุนแรง ขณะที่กล้ากำลังยืนท้าทายลมฝนมีพระรูปหนึ่งเดินผ่านมาพระท่านเห็นกล้ายืนกลางพายุ จึงรีบเข้ามาหาพระท่านเตือนกล้าว่าผีพายนั้นเป็นภูตผีที่ไม่มีร่างกายจริงแต่มันสามารถสร้างความเสียหาย และดูดซับพลังชีวิตของผู้คนได้หากใครไปยุ่งเกี่ยว หรือการท้าทายผีหรือสิ่งลี้ลับมักนำมาซึ่งอันตราย ดังนั้นหากได้ยินเสียงหวีดหวิวของลมหรือสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของผีพายควรหลีกเลี่ยงการพูดลบหลู่หรือท้าทาย เพราะผีพายอาจเข้ามาทำร้ายผู้ที่ไม่เคารพสิ่งลี้ลับ พระท่านจึงแนะนำให้กล้ากลับบ้านไปพร้อมกับคำแนะนำให้สวดมนต์และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากคืนนั้นกล้าเริ่มเชื่อ ในเรื่องผีพายและพลังอาถรรพ์ของมันเขาเริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของพระมัน ทำบุญและไหว้เจ้าที่เพื่อคุ้มครองครอบครัวของเขาและตั้งแต่นั้นมาผีพายก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยในหมู่บ้าน แต่ในบางท้องถิ่น มีความเชื่อเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรหรือพืชที่มีพลังป้องกันผีเช่นใบหนาดหรือกะเพราซึ่งเชื่อว่ามีกลิ่นที่ผีไม่ชอบ การนำสมุนไพรเหล่านี้มาวางไว้รอบบ้าน หรือพกติดตัวเป็นการป้องกันผีพายไม่ให้เข้ามาใกล้เพื่อป้องกันอันตราย ชาวบ้านต่างเล่าขานถึงผีพายกันต่อๆมาว่าในค่ำคืนที่มีลมพัดแรงและพายุฝน ถ้าได้ยินเสียงหวีดหวิวของลมให้ปิดประตูหน้าต่าง และอยู่ในบ้านห้ามออกไปข้างนอก เพราะผีพายยังคงวงเวียนและคอยหาพลังงานจากความกลัวของผู้คนอยู่ในสายลมนั้น ในเรื่องงอเล่าพื้นบ้านเกี่ยวกับผีพายมีความเชื่อที่หลากหลายเกี่ยวกับการกำเนิดของผีพาย ซึ่งไม่ได้มีการกำหนดแน่ชัดเหมือนผีหรือภูตอื่นๆ แต่มีคำอธิบายบางประการจากเรื่องเล่าในท้องถิ่นดังนี้ วิญญาณของคนที่เสียชีวิตจากพายุหรือภัยธรรมชาติ หนึ่งในความเชื่อคือผีพายอาจเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิต ในช่วงที่เกิดพายุหรือน้ำท่วมวิญญาณเหล่านี้อาจยังคงเวียนอยู่ในโลก และมากับลมพายุเพื่อเตือน หรือแสดงความโกรธแค้นต่อความตายของตน ผีพายในลักษณะนี้มักจะมีความอาฆาตหรือเจ็บแค้นจากการตายที่ไม่เป็นธรรมชาติ อีกตำนานหนึ่งเล่าว่าผีพายเป็นภูตพรายที่เกิดจากลม และพายุมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคนตายแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมักอาศัยอยู่ในสถานที่ชื้น และมืดเมื่อพายุหรือฝนตกหนักผีพายจะปรากฏตัวขึ้น มันดูดซับพลังจากลมและฝนและใช้พลังเหล่านี้ ในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อสร้างความกลัว บางเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีพายบอกว่ามันเกิดจากคำสาปหรือการเล่นไสยศาสตร์ที่ผิดพลาดมีคนทำพิธีกรรมหรือเวทมนต์บางอย่างแล้ว เกิดผลเสียหรือผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดจนทำให้เกิดผีพายขึ้นมาในรูปของวิญญาณร้ายที่มากับลมพายุความเชื่อนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการลงโทษจากการกระทำที่ผิดศีลธรรม หรือการละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกแนวคิดหนึ่งมองว่าผีพายเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลของธรรมชาติ เมื่อมนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น การตัดไม้ทำลายป่าผีพายจะปรากฏขึ้น เพื่อเตือนมนุษย์ ให้ตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำต่อธรรมชาติ การมาของมันจึงเป็นทั้งคำเตือนและการลงโทษ ผีพายจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติ ที่ไม่สามารถควบคุม ได้การปรากฏตัวของมันมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ธรรมชาติเกรี้ยวกราดและความเชื่อนี้ยังสะท้อนถึงความกลัวของมนุษย์ต่อภัยธรรมชาติ ที่ไม่อาจควบคุมได้